สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการ MiraclesDiary กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพาน้องมิลามาเซ็นทรัลสุราษฎร์นะครับ เพราะว่าวันนี้คุณแม่น้องมิลาบอกว่ามีงาน มาดูน้องหมาน้องแมวใช่ไหมเราไปดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับ วันนี้พาคุณทวดมาด้วยนะ โอเค ไปรับชมกันเลยครับผม ของชอบนี่ไหมนะ
กระถบไป
ตอนนี้นะครับเราก็มาลองยิงปืน นั่น
เขาให้เด็กเล่นไม่ใช่เหรอ
นี่เราอยากเล่นเองให้เด็กดู มิลาตัวไหนลูก พอแล้วดัง สวัสดีเจ้ามนุษย์ อ่าเหนื่อย สนุกไหมครับคุณแม่ รู้สึกว่าคุณแม่จะสนุกกว่าคุณลูกนะครับ <laughs> จัดเต็มนะครับให้อาหารเกือบทุกสัตว์เลยครับเป็นคนรักสัตว์นี่ปิดคลิปก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว รู้สึกว่าคนก็เริ่มอ่าเยอะมากขึ้นเนาะ มีเด็กๆมาเต็มเลยเหมือนกับอัดอั้นในช่วงโควิดนะตอนนี้ก็เลยคนก็ออกมาเที่ยวกันเยอะมากขึ้นนะครับยังไงก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป MiraclesDiary นะครับยังไงถ้าชอบก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย